ค่ะสำหรับเกมนี้นะคะเป็นเกมใหม่ล่าสุดนะคะเป็นเกมเกี่ยวกับการเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธนะคะหรือว่า change to negative form นะคะปกติเด็กๆจะใช้วิธีการเขียนเอานะแต่วันนี้จะเป็นการเล่นเกมนะคะโจทย์บอกว่า Peter has much money ให้เปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธนะคะเปลี่ยนเป็น Peter doesn't have any money ค่ะงงไหมเอาขอวางอีกทีนึงค่ะอ่ะ doesn't มาจากไหน doesn't มาจากเป็นคนคนเดียวชี้ Peter ค่ะชี้ที่ Peter Peter เป็นคนคนเดียวดังนั้นใช้กับ doesn't ชี้ doesn't ค่ะนะคะส่วน have ชี้ have ชี้ลูก have have มาจากอะไร have มาจากเมื่อ verb to do มาช่วยแล้วตัว has ก็จะเปลี่ยนเป็น have นะคะส่วน any มาจากคำว่า much นะคะเปลี่ยนเป็น any นั่นเองโอเคเข้าใจแล้วนะข้อต่อไปเลยค่ะทำแบบนี้ค่ะตอบอะไรก็เอามาตอบ We have red bikes We have red bikes เปลี่ยนเป็น we อะไรคะคิดเลยอ๋อ we don't have red bikes ค่ะข้อต่อไปเห็นไหมคะง่ายจะตายเวลาเด็กๆเล่นเกมใช้วิธีการกดปุ่มนะคะเดี๋ยวเจ้าด่านจะดูเองว่ากดปุ่มถูกไหมเวลากดปุ่มกดให้ถูกว่าอะไรมาก่อนหลังข้อต่อไปค่ะ My dad has a new car เปลี่ยนเป็น My dad doesn't have a new car ถูกต้องค่ะ My grandpa has much tea เปลี่ยนเป็น My grandpa doesn't have any tea ถูกต้องค่ะ He has much gold เปลี่ยนเป็น He doesn't have any gold ค่ะข้อต่อไป Our sons have games เปลี่ยนเป็น Our sons หลายคนค่ะ don't have games ค่ะข้อต่อไปค่ะ I have many pens เปลี่ยนเป็น I don't have any pens ถูกต้องค่ะข้อต่อไปค่ะ You have lunch เปลี่ยนเป็น You don't have lunch เปลี่ยนค่ะ He has many birds เปลี่ยนเป็น He doesn't have any birds ค่ะโอเคเริ่มคล่องขึ้นแล้วนะข้อต่อไปค่ะจับดีๆสิลูกเบี้ยวละ Peter has much money ค่ะเปลี่ยนเป็น Peter doesn't have any money ค่ะโอเค It has a long neck. เปลี่ยนเป็น It doesn't have a long neck. ข้อต่อไปค่ะ They have a big farm. เปลี่ยนเป็น They don't have a big farm. ข้อต่อไปค่ะ Mister Smith has a son. เปลี่ยนเป็น Mister Smith doesn't have a son. ข้อต่อไปค่ะ She has long hair. เปลี่ยนเป็น She doesn't have long hair. ถูกต้องค่ะ โอเค ยังไม่จบนะอีกข้อหนึ่ง I have two sisters. เปลี่ยนเป็น I don't have two sisters. หมดแล้วเนอะโอเค ขอบคุณค่ะ